เห็น
เห็นอยู่ใจ
ต้นแน่น บันนั้นหินอะไรทางลงถาดอ่ะ
อ๋อ ในมันงามคืออย่างนี้ แซ่บกว่านี่
มากมันใหญ่อ่ะ ถ้าบ่เคยอันนี้จะเพื่อ
สุข่อยอยู่บ้านข่อยมีสองต้นสุข่อยไปกินสุปี ไปขึ้นกิน
ขอเอามันกินได้อยู่บ่
ซุมื้อยังว่ามันข่อยเหลือแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าเลี้ยงควายมันสิเหลือเขาขึ้นซุมื้อ
อันนี้ก็สมัยก่อนเนี่ยก็บ่ได้ย่างพากันมาขึ้นกินว่าซั่นแต่ซุมื้อเขาเจ้าบ่ค่อยกินนะเด็กน้อยซุมื้อ
อืม แมน
ก็ออกมาจัง
ปี๊บคนงานนั่งถ่าดำหน้าค่ะปลาฮุบฮุบไปใส่กระฮุบ
ไปไปพูด
อยากได้คนงานสิไปดำหน้าข่อยก็สิแล้วมือเดียว สิบห้าสิบหกคน <laughs> ซ้ำจ้าง
แล้วนี่ขึ้นท้ายรถ
เออคือท้ายกระบะสองคันนั่นฮุบไปโลด
แลกเปลี่ยนเขาบอกว่า
โอ้ยพี่น้องสาเหตุที่เพิ่นมาซอยนึกว่ามาซอยซื่อๆที่ได้ได้มาถ่าคนงาน
<laughs> แล้วเราก็ฮุบขึ้นท้ายกระบะโลดหากะเก้าโมงหนึ่ง
มาซอยแบบว่าให้มันแล้วนี่
บางคนบอก
แล้วแล้วแล้วสิเอาเมื่อพุ่นเบิดเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
บ่ธรรมดา
เตรียมปิ้นหมูถ่าแล้วก็สิฮุบเมื่อปันนี่นะ
เออ
<laughs>
มีแนวแลกเปลี่ยนว่าซั่น
เออ
โอ้ก็หมูเจ้าน่ะคือสิเบิดคอกแท้
เจ้าก็ <laughs>
กินไว้บ่ต่างหาก
พอเท่าก็อยากกินแต่หมูตายแล้วหมูหมูตัวละสี่ห้าสิบโล แม่นเป็นตะอุกแท้ ส่วนพอเท่าครับบอลนี่อยากกินแต่ผู้ชาย
ปาดอันกระสอบไทยเนี่ยบ่ทันอันคนงาน มานั่งรอกับปั๊ม
เอานึกว่าเห็นสวยๆแบบนี้นะฮะกับเก้าโมง
เก้าโมง หากเก้าโมงเช้านะคะอันนั่งรอต่อไปค่ะ แล้วก็สิได้หุบไปหน้าบัดดงนะคะ <laughs> พออยากไปฟังลำบ่สิพาไป
ใครอยากดำหน้าอ่อนมาเด้อสิพาไปดำ
เออแล้วก็สิพาไปฟังลำมาแรงไปบ่ หากดำหน้าก็ได้จะให้ไปฟังลำก็ได้ <laughs> บ่ได้ว่า
ขนาดนี้
บ่ได้ว่าบ่ได้ไป
บ่ได้ว่าอย่างก็บ่ได้ว่าสิพลาด <laughs> อยากดำแดงหรือว่าอะไรน้ำมันหือ
น้ำมันไหน
เมื่อน้ำมันบ่
มันใส่เขาถือลงมา
น้ำมันมัน
คือสีน้ำมันตายแท้
อาหารผิวนะคนอาหารผิว
เอาแม่นบ่
อ๋อ
ก็กินมันก็ได้ขนาดน้ำแดง
ค่ะเติมเด็ก
ก็เราไปถือน้ำมันมาได้ถือน้ำมันมาเห็ดหยังยังว่าอยู่
มื้อนี้นะมื้อสุดท้ายคนก็หลายเป็นพิเศษแน่ผู้ใดที่บ่เคยเห็นหน้าก็มา
อ่ะ พี่น้องมือสุดท้ายว่ามือสุดท้ายนั่นเว้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเบิดน้ำแล้วก็เบิดก้า <laughs> แต่หน้ายังไม่ได้เคิงค่ะ
สิไปยืมก้าใช่เนาะมาดำตอน
บ่ดูดลงนี่ต้องโอ้ดูดก่อน
บ่คือมันบ่มาตั้งในแจแล้วเปิดทางแล้วบ่ต้องใส่สายอย่างเนี่ย มันก็ขึ้นแล้วว่าในแจเนี่ย
โอ้ยขึ้นยาวอยู่นะมันยาวอยู่
ฮอดใจ ฮอดนี่สัตว์ทางนั้นคือสิงาม
ไทยมันยังบ่ลง
หาไปใส่มาไปเห็นหน้าไปเห็นหนวดนี่ เออ หาไปใส่มาแต่แล้วงานดองไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวด
บ่เพิ่นคาตะไหลไหลไหล
บ่ยังไหลต่อบ่
เอ้าเฮ้ย
เอาเมื่อก่อนเห็นใส่น้ำเกลืออยู่เด้ไหลไหล
เห็นลงสตอรี่ใส่น้ำเกลืออยู่ สอนคนงานเด้อยากเอาเบอร์ดำมาอยู่บ้านเด้ฮะ
สรุปเบิดงานยังเจ๊ บ่เจ๊ปีนี้เบิดงานยัง
งานอันนี้สังคมน่ะเบิดอาทิตย์จริงแล้วเมื่อวานมีงานได้หักปฏิเสธ
เดี๋ยวมีงานอีกอยู่
ไอ้งานโรงเรียนเนี่ยก็เฮ้ย
พูดพูดของเจ้า
ปฏิเสธเพราะว่านี่พอไหวแล้ว ปีนี้มันหลายโพดแล้ว
ผมมีเงินสิใส่ซองอะไม่ใช่
<laughs> มันหลายโพดแล้ว
โพดโพดำหน้ายังมีงาน
ก็ยังว่ามาแล้วยังมีหมอลำอยู่ว่าเขาก็ยังจ้างต่อเลยพูดพวกหมักฟังลำกระดอกกระเดี่ยเนาะ
คนดำหน้าสิอด
หลุดจ้างต่อเรื่อยๆจ้างต่อเรื่อยๆ
เนาะ
ปจักจากดำหน้าจักสิแลนไปเบิ่งฟังลำจดแจ้งว่าสิดำหน้าบ่ได้แล้วเนาะ
เอามื่อนั้นก็แจ้งนะพ่อหยด
หักคนหมักนะหมักอีหลีเดี๋ยวรอเดี๋ยวเขาเบิ่งจนแจ้งจนแบบว่าฝนห้ำกับพักกันเบิ่งเสละเดี๋ยวนะ
เซลมา
โอ้ยสองผัวเมียเป็น ยัง สองผัวเมียไปขาดนาบ่เคยใหม่ไผ่ใหม่ เอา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 
การไถนานะคะ
เอา
ยังไม่ก็เลยนักกันซอยกันหามหยาบกันซอยกันดึก
แม่มันยังใหม่อยู่ จะหน่อยเก้าก็เอ้ย
มึงจะเฮ็ดเฮ็ดลูกค้าต้มค่าทักมึง
เริ่มนิ่งกันบ่
<laughs> ไม่ไหวจะกินขาดอยู่มึงจะกินมึงกินมึงจะแตกบ่เสียว่าสติ
ข้าวกินข้าวไปว่ะ
อืมห้ามเอ้ยสวัสดี
อ่า
แม่มาเนี่ยก็แล่นตามก้นกันเงกกกกกจังซี่แล้ว
มึงจะตายจะตาย
เออเออ กินมากินข้าวซ่ากะห้าเอ้ยติ ยามยังไม่เนี่ยก็ย่างตามก้นกันเหยาะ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 แล้วนอนก็บ่ได้หนีแต่ข่างกัน เอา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 เนี่ยสุดท้ายปัวแลนตามก้นเอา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 
หลายคนครับเอา
เอาเอา อิ๊ว
ดับพุรณากันแล้วเนาะให้
เออ
หลายคนยังดีเด้
สูบประทัน <laughs> น้ำนี่สูบประทันพี่น้องเอ้ย
แหน่สรุป แข็งอยู่แล้ว
แข็งอยู่แล้วแหละ มันแข็งอยู่มันบ่มีน้ำแส่พี่น้อง
แข็ง ไปเจอคู่กลางนะแห้งกระเต็ก
มันแข็งมันบ่มีน้ำแส่
ยายลีแล้วแล้วจองคู่กลาง
เยลลี่เราเราหมัก
โยกให้ยายลีดูคู่กลาง
เออเพิ่นหมักคู่กลางมันว่า
แล้วมาแข็งแข็งแล้วอ่ะ
เออ เราหมักคู่กลางมันนี่เราแล่นลงแจตลอด มันบอกแข็งมันนี่มาไหว้นะยอมหับอลีเพื่อนหนุด
เนาะอันสิเลี้ยวแห้งเนาะ
ๆแม่นเป็นมันเป็นแผ่นเป็นหนากระดาษเลยได้ไหม
เมื่อวานนี่ ดำเบิดมือก็ยังบ่ปานใด
เว้าได้บ่อยากคาดพูดอยากให้ไปดับแล้ว <laughs>
ไส้ไส้อะไรเจ้าก็อ่อนเนาะไอ้ที่เขาเจ้าแบบเป็นเหยียบเป็นน้ำนะ คาดเหยียบ
บักแนวคาดตัวเป็นน้ำเนี่ยตัวนั่งคาด
บ่คักบ่ บ่ เห็นก็เห็นเป็นตาอ่อนคาดที่เป็นแบบเอ็นั่นนะ
ตัวบักยุ้งที่ดินนะบ่
เออบักยุงกิดินนะ
มันอ่อนอยู่แล้วนะมันตับดิน
บ่เป็นหยังเรียกดำหน้าอ้อนล่อปลายเด้อ
แล้วไว้พร้อมนะครับว่า บ่เมื่อยพร้อม สิสูบน้ำเอาอีกค่ะ อีกให้
บ่ตายแล้วบ่ต้องใส่ใส่สายนี่มันแห้งนะมันปล่อยทางโลด มันฟูต้องหาแนวเต่ง
เฮ้ยสิบ่ได้ไปท่งผู้บ่เฮ้ย
โถงใด
มื้ออื่นไปหาหน่อไม้ได
แล้วแต่จะไปหาหน่อไม้กับไป
เดี๋ยวเอาโคนเสือกมันเนี่ยลงไปเต่ง
ไปหาหน่อไม้กับบ่อื่น
เนาะ
อืม
แรงดันมันบ่อยากมี บ่ปิดไว้ปิดปากท่อมันน่ะ
กำลังสูบน้ำใส่อีกให้อยู่พี่น้อง เสียงลิบลิ่วคิ้วพัทา เมื่อยมสนทยา กำลังสูบน้ำนะคะน้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย ดำนาก็ได้สูบน้ำ โอ้ อยู่หน้าผมมีน้ำดำคือกันและกาก็เริ่มยาวแล้ว
เด้งแซงแห้งจักนั่น
ออกแล้ว
ไปไปไปถ่ายไปดิ ทำมันแล่ตามก้อนกี่ไถ แล่ตามร่องไถ
ครับมาเล่นน้ำตกครับ นี่จะตอนนี้นะ เอาหมอเห็นน้ำตกก็อยากเล่นบัดนี้เอา ที่เดินปีก็ใช่ แห้งๆเราบ่ใส่สาย
ตัว มาใส่สายก็จุกโจกไปเนาะ ตอนนั้นก็ยังคาดมาแล้วอยู่ อ่ะลุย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 
ไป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 
ลูกอื่นไปหาน้ำไม้ไป มาแล้วก็ไปใส่แบบนี้ พี่ซีมันดับแล้วแล้ว
ตัวอ้าวไทยอันหน้าทาน
เขาบอกออยเขาดำนาแรงอยู่บ่วะ
ไทยหุ่นเด้อดำมันเขาเจ้า
ไปลงน้ำ
ฮะ
นี่
ไปลงน้ำเจ้าก็ไปหาน้ำไม้ ว่านะ
เพิ่นว่าให้ลุงมาไทยเอาเด้อ
เออไปหาพวกเขาบันไดห่วงนี่พอกระเจ้าคาดำหน้าบ่มีคนหาหลาย
มันดำ
มันบ่อึด
มาเฮ็ดน้ำไม้สมไปแกงไก่
เจ๊บ่หน้าน้ำน้ำไหลเขา คนไทยหุบไว้แต่คนเกี่ยวเขาแล้วเด้ว่าให้ไปไทยหุบใหม่แต่ว่ามันแข็ง
รูปเอาคืนรูปนู่นน่ะ
ของไทยว่ามัน
กุบใครครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ลุยลุยค่ะพุรณา ลุยพุรณาแล้วกึบ เสียงริบเรียวอีกสองให้ก็แล้วล่ะ กล้าบนละพี่น้องเอ้ยกาสิได้จักสิไปสายบนนี้อาจจะไปดำนาซอยเบาออยค่ะเขาดำนาแรงบ่แน่ใจหรือว่าจะนอนพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ ค่อยไปหรืออะไรยังไงคะ นี่ค่ะน้อง เสียงริบเรียวโอทิวนา อยากสน อยาก อ่อนหรือแข็งแข็งหรืออ่อน ฮะเป็นตาดำม่วนอยู่บ่แข็งอยู่ ป้าก่อนเจ หญ้าคุณลูกคุณโลไปนี่บ่แข็งก็บ่แม่นแล้วล่ะค่ะ
ภาคมันจะท้อง
มันบ่ลงดอกมันน้าบ่มีน้ำและอีกอย่างกันมันน้ำบ่เคยแช่นะมัน
น้ำบุเคยอยู่เนาะ
อืมน้ำบ่แช่
บุเคยรนให้รน
น้ำสูบสมัยใหม่มันขาดเนี่ยมันน้ำแช่มันสิดินมันสิบวมน้ำเนี่ยจักหน่อย ป้าบุญสู้ๆค่ะ อีกให้เดียวก็แล้วล่ะค่ะ
ดีใจอยู่ร้านเคยมาช่วย ฮะ ดีใจอยู่บ้าน
ฮะ ดีใจบ่ร้านเคยมาดำหน้านะ
เออแล้ว
มีแต่ยิ้ม
เออแล้ว
เออบ่
เมื่อร้านเคยบ่เห็นออกมานา ร้านคือบ่ออกมา เห็นบ่ออกมาบ่
<laughs> เออ ยิ้มเปื่อยๆเนี่ยว่างเพิ่นกานอนเบิ่งในจอโทรศัพท์แล้วนอนเบิ่งร้านเคยเพิ่น ยิ้มเปื่อยๆจะนอกจะได้ร้านเคยอีกสองเลยเนี่ยจักผู้ใดสิก่อนญาติอีผู้น้อยก่อนอยู่ นู่นญาติอีผู้สูงจะเทินไปแล้วก่อนนะ หุ่นแห่งดีอยู่
สบายดีเด้อค่ะเด้อ สบายดี
น้องกับอันใดน้องกับผ่าน <laughs> อันนั้นน่ะอันนี้สาวนี่มันเป็นตี สาวแจ้งสว่างมันตี
คำพัน
นำแสงสว่างมาสู่ครอบครัว สาวแจ้งสว่าง แจ้งสว่างคาตาว่าซั่น
เอาก็ดีตัว
มันแข็งมันบ่ลงดอกมันได้นี่ก้อนขี้ไถมันได้นี่ อ่ะลุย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 จ้าไปน้องขาคนละหนาก็แล้วล่ะค่ะคนงานนะซ้ำจ้าง หลายแท้หลายว่า คนงานซ้ำจ้างนะคะ
เคยเห็นหน้าให้ใหญ่มาไทยให้ใหญ่นะให้ให้น้อยสบายสบาย
สู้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 โอ้ยลุยลุย ลุยลุยสว่างลุย
หวย
ใครดอกช่วงหน้าให้หน้าหน้าบ่ได้สว่างปานใด ไอ้แม่ย่าแม่ย่าทางฝั่งไทยบ่ได้ติดต่อมาบ่คะ ฮะ
มันจะเป็นคนใดเป็นคนใดเลย
อ้าวคือหลายแท้บัดนี้
<laughs> พี่ติดต่อมาแต่แบบน่าจะเป็นคนละคนค่ะ
เอา ไปได้ลูกสะใภ้อยากได้สวรรค์เป็นลูกสะใภ้ลูกชายเดียวว่าซั่น แม่ย่าอยู่ต่างประเทศค่าสินสอดเท่าไรบ่ได้ว่า สิซื้อหน้าให้เห็ดพร้อมซื้อหน้าอยู่ฝั่งลาวไปได้ให้เห็ด
อันนี้เห็นบ่ไว้บ่ไว้
คันที่ซื้อหน้าเฮ็ดนะพ่อเลยพ่อเลย
<laughs> อาก็ได้ข่าวลูกสะใภ้เห็ดหน้าเก่งให้เนาะ
หน้าเชียงก็บอก
ก็สิลงดำนานะครับพี่น้องครับฝากบรรยากาศสำนีก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ผู้ละนาก็เรียกล่ะค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเตรียมหุบไปหน้าไปอีกเนาะบัดนี้ <laughs> อิ๊ว